เริ่มต้นดูสภาพการจราจรเส้นขาออกจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาบริเวณถนนมิตรภาพนะครับมุ่งหน้าสู่ทางอีสานก็จะเห็นได้ชัดว่ารถเนี่ยสะสมลดน้อยลงจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตำรวจทางหลวงยังคงเปิดให้บริการช่องทางพิเศษกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้นเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับหนึ่งคนที่กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ปักธงชัยนครราชสีมาครับนี่นะนักข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณพี่สายรุ้งนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามากันทั้งหมดเนี่ยแปดชีวิต
โอ้
กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านพักที่อำเภอปักธงชัยออกมาจากย่านบางกอกใหญ่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าการจราจรติดขัดมากๆคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนานกว่าปกติประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับก็เข้าใจได้นะคือทุกคนก็อยากจะกลับบ้านแล้วดูนะฮะสัมภาระนะครับที่พกติดตัวกลับบ้านไปนะครับก็จะมีของฝากมีขนมมีเสื้อผ้าเอาไปฝากคนในครอบครัวครับ
เราอยากให้เขากินอะไรเราก็ซื้อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอาไปเยอะเพราะว่าคือมีคนนั่งข้างหลังด้วยก็ไม่มีขนมค่ะเนี่ยมีขนมแล้วก็ในนี้ก็มีพวกเสื้อผ้าซื้อกางเกงไปฝากยายอะไรประมาณนี้ค่ะประมาณนั้น
แต่ไม่ค่อยได้เยอะมาก
ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวยายอยากได้อะไรค่อยไปซื้อเอาที่บ้านแล้วกัน
ส่วนช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดสระบุรีกับจังหวัดนครราชสีมานะครับเส้นมิตรภาพวันนี้ปริมาณรถยังคงหนาแน่นหลายคนก็ยังคงหอบหิ้วเอาของฝากใส่ท้ายรถกระบะจนเต็มคันเพื่อเอาไปฝากครอบครัวที่บ้านเกิดนะฮะ
อืมค่ะ
อ่า ชื่นชมคันนี้นะมีแบบเอาตะขงตะข่ายมาคลุมด้วยนะฮะป้องกันไม่ให้ของมันตกหล่นระหว่างทางแต่ว่าจุดนี้มันจะผิดกับถนนสายมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับปรากฏที่มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก วันนี้มีรถใช้งานค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อวานคุณจอย
ค่ะ
นะคือมันจะมีติดสะสมบ้างเล็กน้อยช่วงทางขึ้นลงแต่ว่าไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเดินทางออกทางอีสานเส้นนี้เนี่ยยังคงสามารถขับผ่านได้นะครับ
ผิดกับถนนสายสามศูนย์สี่เลยคุณผู้ชมตั้งแต่พื้นที่ตำบลเมืองเก่าไปจนถึงสี่แยกบ้านโคกหนองกี่อำเภอกบินบุรีอะค่ะ รถค่อนข้างเยอะนะคะทำเอารถเนี่ยติดเป็นทางยาวประมาณสิบกิโลเมตรอันนี้ไม่ได้จอดนะรถติดอยู่นะคะ
โอ้โห ครับ
ทางตำรวจจราจรเตรียมแล้วค่ะจะเปิดเส้นทางพิเศษให้ช่วงขาขึ้นเขาโทนเพื่อเป็นการระบายรถนะคะ ขณะที่ภาพรวมการจราจรในพื้นที่อยุธยาบ้างตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยรถก็หนาแน่นเต็มทุกช่องทางเหมือนกันนะ โดยเฉพาะบริเวณสะพานต่างระดับบางปะอินค่ะ
ครับ
จะใช้ความเร็วได้ประมาณอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบค่อยๆไป
ครับ
นะคะส่วนที่สะพานเดชาติวงศ์ในจังหวัดนครสวรรค์อันนี้เป็นประตูสู่ภาคเหนือ รถค่อนข้างมากเหมือนกันแต่ภาพรวมก็ยังคล่องตัวนะขยับไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะคะ ในขณะที่เส้นทางลงสู่สายใต้ปีนี้ น่าจะมีคนไปเที่ยวใต้กันเยอะนะคุณแชมป์คุณผู้ชมเพราะว่าเห็นจากสภาพการจราจรติดขัดอย่างหนักบนถนนเพชรเกษมนะคะโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเห็นว่ารถติดยาวเกือบสิบกิโลเลยละค่ะ
ครับ โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นเส้นบายพาสนะวิ่งได้เหมือนกันตีคู่กันไปกับเส้นตัวเมืองนะฮะเอาเป็นว่าค่อยๆขับค่อยๆขี่กันนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ขับรถยนต์ส่วนตัวนะครับใช้บริการตามสถานีขนส่งนะครับ
นี่ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ขนส่งนครราชสีมาแห่งที่สองวันนี้ก็มีหลายคนนะครับมาเข้าคิวรอซื้อตั๋วรอขึ้นรถนะครับเห็นบอกบางจุดนะแถวยาวหลายสิบเมตรเลยนะครับคือใจตอนนี้ทุกคนไปอยู่ที่บ้านกันหมดแล้วแต่ตัวเนี่ยยังไม่ถึงนะครับไม่เป็นไรค่อยๆไปนะครับทุก
ค่ะ